สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันพุธที่ 29 มกราคมปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทย บนดัชนีเซ็ต100 กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เซ็ตเราวิ่งเขียวขึ้นมาได้นะ 1,351 จุด แต่ลงมาปิดอยู่ที่ 1,343 จุด โดนเทไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปเซ็ตร้อยขอพาทุกคนมาอัปเดต DR ที่ underlying กับตลาดหุ้นต่างประเทศสักหน่อย โอ้โห DR ตัวนี้บวกขึ้นมาเรื่อยๆนะ เราสังเกตเห็นมาหลายวันแล้วนะคะ ที่เขาเนี่ยทะยานบวกเขียวขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตั้งแต่เข้ามาเป็น DR แรกๆเนี่ยวิ่งขึ้นทำ new high สูงสุดเลยนะคะ ขอดูหน่อยว่าอ้างอิงกับดัชนีตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราต้องไปทำการบ้านต่อว่าตัวเนี้ยเขาทำธุรกิจอะไรเนาะแล้วก็ทรงกราฟแม่เขาเป็นแบบไหนทำไมราคาถึงวิ่งแรงจังในช่วงนี้ ยอมรับเลยว่าตัวนี้เราก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะเพิ่งจะเปิดมาเจอนี่แหละ ส่วน UOB ค่ะ บวกมานิดหน่อยนะคะ วันนี้ Uniqlo บวกมาอีกแล้วหลังจากที่ชะลออยู่โซน 10 บาทมาหลายวันนะคะ วันนี้พุ่งมานิดหน่อย 11 บาทต้นๆค่ะ Next Station แนวต้านถัดไปก็คือโซนนี้แหละที่เขาเคยทำ high เอาไว้ 12 บาทต้นๆนะคะ รอลุ้นจะทำ new high มาแตะโซนประมาณ 13 13บาท 50 โซนนี้ไหม เพราะว่ารอบนี้ที่เขาย่อเนี่ยเขาไม่หลุดทำ new low นะ 3 รอบและที่ลงมาทดสอบระดับแนวรับโซนประมาณ 10 บาท 50 แต่ไม่หลุดค่ะ รอบนี้ก็รอลุ้นจะวิ่งต่ออีกครั้งหนึ่งไหมโตโยต้าค่ะ หลังจากที่ยืนที่ 6 บาทได้นะคะ วันนี้ก็บวกมานิดหน่อยไทยเบฟชะลอค่ะ วันนี้ตลาดหุ้นไต้หวันก็ค่อยๆ บวกมาทีละนิดค่ะ S&P 501 ยังชะลออยู่ 20 บาทนะคะโซนี่บวกมานิดหน่อยโซนี่เนี่ย underlying กับตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะ เราก็เห็นเขาย่อลงมาในช่วงนี้เนาะ แล้วก็ในช่วงที่เขาเข้ามาในตลาดแรก ๆ เป็น DR แรก ๆ เนี่ย3บาท48 สตางค์ที่ทำ high เอาไว้ แล้วก็หลุดมาแตะโซนนี้เลย2บาท68 สตางค์ค่ะ ตอนนี้ทะยานพุ่งขึ้นมาแตะโซนนี้แล้ว ในช่วงวันที่ 12 ธันวาปี 24 3บาท 88 สตางค์ทำ new high นะคะ แล้วก็ย่อนิดหน่อยในช่วงกลางเดือนมกราตอนนี้บวกขึ้นมาแล้วนะ3บาท 86 สตางค์ค่ะ ทดสอบระดับแนวต้านโซนนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับโซนี่80 ส่วน SIA 19 วันนี้ยังชะลอนะคะ Singtel ก็ยังอยู่ในโซนนี้อยู่ Singtel 80 DR ตัวนี้นะคะ ยังไม่วิ่งก็อาจจะเป็นทรงนี้ก็อาจจะเป็นได้นะ ไม่แน่ ถ้าจะไปต่อรอบนี้ก็จะมาทดสอบระดับแนวต้านโซนประมาณ8บาท40 แล้วก็ขยับมานิดหน่อยโซนประมาณ8บาท90ถึง9บาทโซนนี้ที่เป็นแนวต้านในรอบนี้เราให้กันเอาไว้นะคะ โอ้โห NDX 01 วันนี้ก็บวกมานิดหน่อยค่ะ เมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นอเมริกาก็พลิกกลับมาบวกได้นิดหน่อยนะคะ โดยเฉพาะดัชนี NASDAQ เนาะ ส่วนมิตซู19 บวกมานิดหน่อย LVMS 01 โดนเทไป 7 8.74% ค่ะ หลังจากที่บวกขึ้นมาแตะโซนนี้แนวต้านไง สังเกตดูชนแนวต้าน เขามักจะโดนเทเนี่ยชนแนวต้านไม่ใช่แค่ DR นะทุกคน ถ้าเราฝึกตีเส้นแนวรับแนวต้านเอาไว้บ่อยๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโซนไหนเราไม่ควรเข้าและโซนไหนเราควรหาจังหวะเข้าเก็งกำไรในระยะสั้นๆนะคะสำหรับสายเก็งกำไรเนาะรอเรียววันนี้โดนเทนิดหน่อยค่ะ Japan 13 ก็บวกมานิดนึงนะ ค่อยๆบวกนะคะสำหรับตลาดหุ้นญี่ปุ่น ส่วนอินเดีย 01 ก็บวกมาเช่นกันค่ะ Honda 19 ก็บวกมาด้วยนะคะ ตลาดหุ้นฮ่องกงก็กลับมาบวกได้นิดหน่อย แต่ไม่ได้บวกเยอะเท่าไหร่ Hermes วันนี้ก็โดนเทนิดนึงนะคะ หลังจากที่พุ่งมาเหมือนกันนี่พุ่งทะยานมาแตะโซนนี้เลย9บาท65 สตางค์นะคะ ตอนนี้ชะลออยู่โซนนี้ เราก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะที่ขายหมูไป ส่วน Go 19 ชะลอค่ะ วันนี้ DR ที่ underlying ตลาดหุ้นเวียดนามโดนเทนิดหน่อย Ferrari 1บาท46 สตางค์ โอ้โห หลังจากที่พุ่งมาเนาะ1บาท67 ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบล่างโซนนี้อยู่ หลุดมาทำ new low ในวันที่ 27 มกราที่ผ่านมานี่เองนะ1บาท42 สตางค์ค่ะ และตอนนี้ก็ยังชะลออยู่โซนประมาณ1บาท40 ต้นๆ ตลาดหุ้นจีนค่ะ เป็นยังไงบ้าง CN01 ที่ underlying กับตลาดหุ้นจีน ตอนนี้ยังชะลอนะ ไม่ได้ทำ new low ด้วยซ้ำไปค่ะ รอลุ้นจะวิ่งต่อไหม Next station แนวต้านถัดไปก็คือนี่แหละ เล็กๆ โซนนี้นะคะ 18บาท90 ถึง 19 บาท ขยับมานิดหน่อยก็โซนประมาณ 20 บาท best case ก็คือโซนนี้ก่อน อย่าเพิ่งกระโดดมาถึงโซนนี้นะ เราให้ประมาณ 22 บาทก่อนแล้วกันนะคะสำหรับ CN01 ในรอบนี้จะไปต่ออีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่า BIDU 80 บวกมานิดหน่อยค่ะ ส่วนตัวที่บวกวันนี้ 7.29% ก็คือ BABA 80 ค่ะ เมื่อคืนนี้หุ้นแม่เขาก็วิ่งมาแตะโซนประมาณ 95-96 USD ต่อหุ้นได้แล้วนะคะสำหรับ Alibaba ค่ะ ตอนนี้ชะลออยู่โซนนี้เนาะ Next Station แนวต้านถัดไปขยับมานิดหน่อยก็คือ4บาท30 โซนนี้แหละ จะผ่านด่านนี้ขึ้นไปทดสอบระดับแนวต้านโซนนี้อีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่า4บาท90 ถึง 5 บาทนะคะ ที่เขาเคยวิ่งขึ้นมาในช่วงเดือนตุลาปี 24 ก่อนที่จะย่อมาแตะโซนประมาณ3บาท50 นะคะ แล้วก็ส่วน ASML 01 ค่ะ วันนี้ก็มีข่าวประกาศงบหุ้นแม่ออกมา วันนี้ก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมานิดหน่อย แต่ยังมาไม่ถึงโซน 22 บาทแนวต้านของเราโซนนี้นะคะ 22บาท30 22บาท40 โซนนี้ยังมาไม่ถึงค่ะ แต่ก็ปิดเขียวเต็มแท่งนะ เรารอลุ้นอยู่จะวิ่งขึ้นมาทำนองนี้ทรงนี้หรือเปล่าก็รอลุ้นเช่นเดียวกันนะคะ และทีนี้ก็ถึงคิวดัชนีเซ็ตร้อยเราเช่นเคยค่ะ มาดูกันซิว่าวันนี้มีตัวไหนบ้างที่โดนเทพร้อมกับตลาดเนาะอย่าง WHA วันนี้ก็โดนเทไปเช่นกัน หลุด 5 บาทลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ส่วน TU ชะลออยู่ 12 บาทค่ะ TTB ช่วงนี้ก็มีข่าวออกมาด้วย ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาแล้ว แต่แนวต้านของเราเป็นที่เรียบร้อยค่ะ 2 บาทนะคะ วันนี้ชูแขนแหลมๆมาทดสอบระดับแนวต้านโซนนี้เป็นที่เรียบร้อย หลายคนถามว่า next station แนวต้านถัดไปเขาอยู่ที่เท่าไหร่อยากจะรู้ ปรับสเกลด้านล่างเป็น 5 ปี ปรับตรงนี้เป็น 1 เดือนค่ะ เราจะเห็นภาพรวมระยะยาวของเขา ถือเป็นแนวรับเดิมด้วยในช่วงปี 2016 กับปี 2013 เนาะนี่อยู่โซนประมาณ 2 บาทต้นๆ next station แนวต้านถัดไปขยับมานิดหน่อยก็คือโซนนี้แหละ โซนประมาณย่ำอยู่กับที่นะคะ2บาท50 สตางค์เราให้กลมๆ แล้วก็ผ่านไปได้เนี่ยขยับมานิดหน่อยก็คือโซนประมาณ2บาท80โซนนี้นะคะ แล้วก็ best case ก็คือ3บาท20 สตางค์โซนนี้สำหรับ TTB ในรอบนี้ยก high ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆ ค่ะ ทีนี้เราก็รอลุ้นผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ที่กำลังจะประกาศออกมานี่แหละ จะเป็นเช่นไรนะ แต่ถ้า worst case นะ เราให้เป็น worst case หลุดแนวรับโซนนี้ลงมาเขาจะลงมาชะลออยู่โซนไหน โซนประมาณนี้1บาท50 สตางค์เราให้เป็น worst case ไว้ก่อนสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงก์ True ยังชะลออยู่ค่ะวันนี้ TOP หลุดมานิดหน่อยนะคะ หลังจากชะลออยู่โซนนี้มานาน อันนี้เป็นภาพรวมปรับสเกลใหม่ เป็นระยะสั้นนะคะ เมื่อวันก่อนเนี่ยวิ่งมาแตะ 29 บาทเนาะ วันนี้ชะลออยู่แนวรับ 25-26 บาทอยู่นะคะสำหรับ TOP TLI บวกมานิดหน่อยค่ะ Tisco ก็แตะโซนประมาณ 100 ต้นๆ เช่นเดียวกัน ติดล้อยังชะลอนะคะ วันนี้โอ้โห STGT โดนเทมาแล้ว โดนเทมาทดสอบระดับแนวรับโซนนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ตรงเนี้ยมองเป็น case study นะ คือเวลาเขาวิ่งขึ้นมาแตะแนวต้านโซนเนี้ยแล้วเขาไปต่อไม่ได้เขาลงมาพักเหนื่อยโซนไหนเนี่ย โซนนี้นะคะเราให้เป็นโซนค่ะ ไม่ได้เป๊ะ100%นะ อยู่โซนประมาณ8บาท30 แล้วเขาก็ย่ำอยู่กับที่ 2-3 วันก่อนที่จะพุ่งมาทดสอบระดับแนวต้านโซนนี้อีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้วย่อเพื่อไปต่อลงมาอีกนะคะทะลุทำ new high แล้วลงมาพักเหนื่อยอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็คือโซนนี้ที่เดิมอีกแล้ว โซนประมาณ8บาท30 8บาท40เนี่ย แล้วก็มีแรงซื้อกลับรอบนี้ก็เช่นกัน 3 รอบแล้วนะคะที่ลงมาทดสอบระดับแนวรับโซนนี้ วัดใจรอบนี้จะไปต่อได้หรือเปล่า ถ้าผ่านไปได้ next station แนวต้านถัดไปนิดหน่อยก็คือโซนประมาณ 10 บาทโซนนี้ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวหลุดโซนนี้ลงมาเราให้เป็นแนวรับโซนนี้ค่ะ ที่เคยเป็นแนวต้านเดิม7บาท30 สตางค์โซนนี้นะคะสำหรับ STGT ศุภาลัยวันนี้โอ้โห วันนี้หุ้นในกลุ่มอสังหาก็บวกนะชะลออยู่โซน 16 บาทมานานนะคะ รวมถึงแสนสิริก็บวกมานิดหน่อยค่ะ ไม่ได้บวกเยอะ SCC บวกมานิดนึง SCGP บวกมาเยอะไหมวันนี้ โอ้โห เมื่อวานนี้แหย่ขาไป 15บาท30ทำ new low นะคะ ในรอบนี้ แล้วก็วันนี้บวกมานิดหน่อยค่ะ ไม่ได้บวกเยอะเท่าไหร่ SCB นี่ก็บวกวันละบาทเลยนะคะ เมื่อวานนี้บวกมา 1 บาท วันนี้ก็บวกมาอีกค่ะทุกคน new high มา 2 วันติดแล้วนะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงก์สวัสด์ยังชะลออยู่โซนแนวรับโซนนี้ค่ะ RCL หลุด 25 บาทมาวันนี้ โดนเทมา 2%เลยนะคะ หุ้นราชก็ยังชะลอค่ะวันนี้ QH ยังอยู่ในโซน1บาท70 อยู่ GC โดนเทมาอีกแล้ว จะหลุดไหม20 บาทก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเขาก็เคยลงมาแตะโซนนี้เหมือนกัน 20 บาทต้นๆนะสำหรับ GC ยังไม่วิ่งค่ะสผบวกมานิดหน่อยค่ะ ปตทก็ยังชะลออยู่ OSP รอลุ้นงบนะคะทุกคน เห็นมีข่าวแว่วๆออกมาด้วย ราคาตอนนี้โดนเทมาแท่งยาว แท่งแดง 2 แท่งติดต่อกัน 2 วันติดแล้วค่ะ 17 บาท 40 สตางค์นะคะ ขอดูภาพรวมระยะยาวของเขาหน่อย โดนเทหนักมาก แล้วก็ทำนิวโลด้วยนะคะ ในเดือนมกราปี 25 ค่ะ หลังจากที่ในช่วงต้นปี 24 ที่ผ่านมาเนี่ยทำนิวโล 18 บาท 30 แต่ปี 25 เนี่ยนิวโลกว่านะคะ 17 บาท 40 สตางค์ค่ะสำหรับ OSP ในรอบนี้ OR ก็ไม่น้อยหน้าค่ะทุกคน นิวโลเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ 11 บาท 40 สตางค์ค่ะ นิวโลของเขา มิ้นบวกมานิดหน่อยนะคะ วันนี้หุ้น MK ก็โหโดนเทไป 3% เลยนะ LH ก็โดนเทเรื่อยๆค่ะ ไม่บวกนะ เพื่อนในกลุ่มอสังหาก็บวกกันทีละนิดเนาะ KTC ยังชะลออยู่ค่ะ KTB เมื่อวานนี้แผ่วไปวันนี้บวกมาอีกแล้ว 23 บาท 40 รวมถึง KKP ด้วยยังชะลออยู่นะคะในหมวดตัว K แล้วก็ KCE ค่ะ โดนไปนิดหน่อยนะ 22 บาท 50 สตางค์ ภาพรวมระยะสั้นเป็นอย่างไร ในวันนี้แหย่ขามาไหม ไม่แหย่ขาค่ะ ยังชะลออยู่ 22 บาทต้นๆนะคะ KBank ยังแตะแนวต้าน 160 บาทเช่นกันค่ะ JMart วันนี้บวกมา 4% เลยนะคะ วันเดียว IRPC ก็ยังชะลอต้นๆอยู่ จะหลุด 1 บาทหรือเปล่าก็รอลุ้นเช่นเดียวกันนะคะ Home Pro หลังจากที่ก่อราคา 9 บาทได้ก็ยังรักษาระดับโซนนี้อยู่ฮาน่าโดนไปนิดหน่อยค่ะ วันนี้กันกุลยังไม่หลุดนะคะ กราฟก็ยังแตะแนวต้าน 60 บาทอยู่ GPSC โดนเทมาหรือเปล่าวันนี้ยังไม่หลุด 30 บาทลงมานะคะ ยังชะลออยู่ 32 บาทค่ะ เอโก้ชะลอที่เดิม 113 บาท โซนนี้ 3-4 วันติดและสังเกตดูนะคะที่เคยเป็นแนวรับเดิมในช่วงเดือนพฤศจิกาปี 24 ด้วย หลุดมาเมื่อไหร่ แตะแนวรับโซนนี้ค่ะ 108 บาท แล้วก็ worst case เราให้โซนนี้ก่อนในระยะสั้น 90 บาทต้นๆนะคะสำหรับ เอโก้ ส่วนเดลต้าวันนี้ไม่บวกไม่ลบค่ะ ยังเสมอตัวดูซิแหย่ขามาไหม ไม่แหย่ขานะ เมื่อวานนี้ลงมาแตะ 130 แต่วันนี้ก็ยังมีแรงเทขายออกมาอยู่ค่ะ CPF โดนเทนิดหน่อย CPO ก็เช่นกันนะคะ ขอดู Syntel โอ้โห วันเดียวนี่โดนมา 5.79% เลยค่ะทุกคน แต่ยังไม่หลุดทำนิวโล แต่ปิดแดงเต็มแท่งนะคะ 28 บาท 50 ค่ะทุกคน รอลุ้นจะลงมาทดสอบ 23-24 บาทโซนนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่นะคะ ถ้ายังโดนเทอยู่ CBG ลงมาอีก 3 บาทค่ะทุกคน ไม่ผ่านด่านโซนนี้ ก็หลุดมาแล้วนะคะ ทดสอบระดับแนวรับโซน 70-72 บาทอยู่ หลุดมาเมื่อไหร่เรายังให้โซนนี้อยู่ 60-62 บาทนะคะ BTS ก็ค่อยๆบวกค่ะ วันนี้ BLA ยังชะลอ BH โดนมาอีก 4 บาท หลุด 180 บาทมาเป็นที่เรียบร้อย เมื่อวานยังไม่ทำนิวโลนะ แต่วันนี้ทำนิวโลมาแล้วค่ะ เราก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินะ พอหุ้นเขาวิ่งมาแบบจนท้ายรอบสุดๆแล้วอ่ะ มันก็ต้องมีแผ่วบ้างนะคะ มีโดนเทมาบ้างนะคะ PCH ก็โดนเทลงมา 4% เหมือนกันค่ะ วันเดียว BBL บวกมาทีละนิดนะคะ วันนี้หุ้นในกลุ่มแบงก์บ้านปูโดนเทนิดหน่อย ไม่ได้หลุด 5 บาทลงมา ส่วน AP ค่ะ เราเห็นแตะมาอยู่ที่นี่นิดหน่อยนะวันนี้ 8 บาทนิดๆนะคะสำหรับ AP จะไปต่อไหมแต่แนวต้านแล้วก็แนวรับสำคัญที่ 8 บาทอยู่ อมตะโดนเทมานิดหน่อย อีออนก็ยังชะลอค่ะ และปิดท้ายด้วย Advance 285 บาท 3 วันดี 4 วันไข้ยังชะลออยู่กรอบบนอยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพฤหัสเรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยกันต่อ ลุ้นค่ะว่าจะหลุด 1,340 จุด โซนนี้ลงมาไหม แล้วก็หุ้นใหญ่หลาย ๆ ตัวจะวิ่งหรือบวกเขียวขึ้นมา คืนนี้เราก็รอลุ้นตลาดหุ้นอเมริกาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ